คำเตือน เกมนี้มีภาพและเสียงที่ดัง ได้โปรดระวังขณะเล่นด้วยนะครับ เฮ้อฮ่าฮ่าเป็นไงกันบ้างครับทุกคนสบายดีกันไหมครับ สวัสดีครับผม MisterDa นะครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่เกม The Mortuary Assistant วู้ฮู้เอาล่ะ ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมสยองขวัญอีกแล้ว พักหลังเรานี่เล่นเกมผีบ่อยมากเลยนะครับ <laughs> ผมชอบไหมส่วนตัวความส่วนตัวคือแบบผมกลัวผีนะ แต่ชอบเล่นเกมผีอะไรเงี้ยโรคจิตไหม ซึ่งตัวเกมเราจะรับบทเป็นนักผ่าศพหรือชันสูตรศพนี่เองนะครับ แต่ระหว่างการผ่าศพนั้นก็จะมีเหตุการณ์แปลกๆที่เราคาดไม่ถึง มาดูกันซิว่าเหตุการณ์แปลกๆนั้นมันคือเหตุการณ์อะไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ เหมือนตัวเราจะเป็นผู้หญิงนะครับ แล้วก็จากการสนทนาเมื่อกี้เหมือนจะมีเรื่องด่วนนะ แล้ววันนี้ก็เราน่าจะทำงานวันแรกด้วยครับ เราเลยดูแบบตื่นเต้นไง <laughs> มาดูกันซิว่าทำงานวันแรกเราจะรอดไหม เจ้านายยิ่งดุๆอยู่ด้วย มีอะไรบ้างกุญแจ เก็บได้ไหม อันนี้เป็นกุญแจอพาร์ตเมนต์ กุญแจรถ แล้วก็กุญแจที่ทำงานนะครับ
There we go.
เก็บมา สมุด หนังสือ เกี่ยวกับ anatomy เหรอ ในร่างกายเรา ไม่ เราไม่สนอะเราไม่ต้องเอาไปครับ ดูเหมือนว่าเราจะเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือมากนะครับ อันนี้คืออพาร์ตเมนต์เราใช่ไหม เราก็นอนตรงนี้แหละเนาะ ง่ายๆ ใช้ชีวิตง่ายๆครับ จากบ้านมาทำงานเมืองกรุง อุ้ย นี่รูปเราเหรอเนี่ย อ๋อ รูปของคุณยายครับ รูปคุณยายเราครับ อืม เครื่องครัวมีครบ เฮ้ย เสียงวิทยุเหรอ อ๋อ เสียงวิทยุเราครับ ก็ว่าเสียงอะไร ขนม จัดเก็บให้เรียบร้อยครับ ให้เป็นที่ อ่า เออ มันอยู่ตรงนี้ก็เป็นที่มาแล้วนะ <laughs> ไป เราไปทำงานกันเลยดีกว่า อืม เราขับรถมาแล้วครับ โอ้โห แล้วดูที่ทำงาน <laughs> อะไรวะเนี่ย กลางป่าเหรอที่ทำงานเนี่ย เฮ้ย ชักแปลกๆเดี๋ยวสิ เข้ามา ขออนุญาตครับ
I don't, I don't have my clipboard.
โอ้ แล้วไปตีไปกี้ติดบั๊กอะไร เฮ้ย มีถ้วย มีกาแฟด้วย ใจกันของเจ้านายเราใช่ไหม อุ้ย คิ <laughs> ดว่าจะแตก เอาขึ้นมา เก็บไว้ที่เดิม เดี๋ยวเจ้านายว่าครับ อ่า ไว้ที่เดิม ไว้งั้นแหละ กาแฟสักแก้วไหม ไม่กินอะ เราเป็นคนที่ไม่ชอบกินกาแฟนะครับ
All right, guess I'll head to the back and get started.
โอ้ย แล้วดูรูปดิ หลับตา เป็นผู้หญิงกำลังหลับตานะครับ แล้วก็พนมมือไหว้ แล้วก็มีไม้กางเขนอยู่ข้างบน <laughs> มันมีไม้กางเขนนี่มันดีไหมเนี่ย โอ้โห Jesus อันนี้ห้องอะไร ห้องน้ำครับ ของทำความสะอาดห้องน้ำเหรอ อุ้ย เป็นน้ำยาเคมีทำความสะอาดครับ เอาไว้ทำความสะอาดพวกเลือด คราบเลือดอะไรเงี้ยเหรอ นี่ตัวเราเป็นไง เออ สวยไหมคะ มาทำงานวันแรก เราก็จะตื่นเต้นหน่อยๆนะ อุ๊ย มีโน้ตด้วย ปิดประตูก่อน ถึงรีเบคก้า ขอบคุณนะที่มาช่วงเวลานี้ ตอนนี้งานของคุณผมเตรียมการไว้หมดแล้วนะครับ คุณแค่เอาศพกลับมาไว้ที่ห้องเย็น แล้วก็เริ่มศพต่อไปได้เลยนะ กุญแจจะอยู่ที่ลิ้นชักด้านบน แล้วก็อย่าลืมเอา clipboard ไปด้วยล่ะ Clipboard เนี่ยเหรอ clipboard อ๋อ เป็นรายงานที่ว่าเราต้องใช้ ครับ
At least I can keep track of things.
เก็บมา กด space bar นี่ไง quest ของเราคือให้ย้ายศพไปที่ห้องเย็น ทำไมมาเลือกทำงานนี้เนี่ย กุญแจมา เก็บกุญแจมาครับ กด E เพื่อเก็บ อ่า ไป ห้องนี้ใช่ไหม ใส่กุญแจ ปึ๊บ เย้ เข้ามาแล้วนะครับ ไหนดูศพสิ <laughs> กลับบ้านแล้วหนูไม่เอาแล้ว หนูขอกลับบ้าน อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ได้นะครับ ถ้าเราไม่ทำงานเราก็จะไม่มีกิน เลือกงานไม่ได้นะ เศรษฐกิจแบบนี้ มันเป็นสายงานของเราเราต้องทำมันให้ได้ คุณลุง ไป เราต้องเอาศพไปเก็บใช่ไหม อย่านะ คุณลุง เปิดประตูมาคุณลุงอย่าลุกขึ้นมานะ ไม่เอานะ มีทะเลาะกันอยู่อะ ไปคุณลุง อย่ามีอะไรข้างหลังนะ <laughs> แล้วคุณลุงก็อย่าลุกขึ้นมาด้วยนะ อ่ะ เอาไว้ตรงนี้ แล้วก็ยังไงต่อ เอาคุณลุงใส่ตู้ไหนอะ ตู้แรกมี ปล่อยเขานอนไป <laughs> อย่าไปยุ่งกับเขา อ๋อ อันนี้หรือเปล่า ลากออกมาสิ เอาคุณลุงไปเก็บก่อน ขออนุญาตนะคุณลุง โห เมาส์หันยากมาก อ่า ใส่เข้าไป เอ๊บ เรียบร้อย แล้วไงต่อ อย่าบอกนะศพต่อไปคือศพเนี้ย ศพคุณป้าเหรอ ไป ไปเอาศพคุณป้ากัน คุณป้า มา หนูพร้อมจะเอาศพคุณป้าไปชันสูตรแล้วนะ มาสิ อืม ผมว่าศพป้าเนี่ยแหละ <laughs> ที่ต้องมีเรื่อง ศพป้าแน่นอน ใช่ไหม ป้า ไป เราไปชันสูตรก่อน เอ๊บ อ่า
All right, let's check you out.
มา เรามาเริ่มงานกันเลย อันนี้คอมนี้น่าจะเป็นรายงานผลเนาะ นี่ไง ป้าคนนี้ชื่อเลตาแพนเหรอ รู้สึกว่าเราต้องดูจุดที่ว่าบ่งบอกว่าเป็นตัวคุณป้านะครับ มีอยู่สองจุดใช่ไหม เช็คกันก่อน แล้วทำคนเดียวด้วย ทำไมเจ้านายไม่อยู่ด้วยเนี่ย พลิกซิคุณป้า มือปกตินะครับ ยังไม่มีอะไรนะคุณป้า คุณป้าอย่าลืมตานะ ขอร้อง เออเออเสียงอะไรอ่ะ เสียงใครเคาะอะไร เจ้านายมาเหรอ เออ เจ้านายมาใช่ไหม เสียงใครเคาะอะไรไม่รู้ครับ อุ้ย สองจุดครบแล้วนี่ ป้า อย่า ได้แล้วครับ สองจุด ครบแล้วนะเนี่ย มันขึ้นครบแล้วอ่ะ อ่า ทีนี้ก็มา report อุ้ย ฟ้าผ่า อันนี้อะไร อันนี้เป็นอะไรไม่รู้ครับ อืม อ่า ใส่ชื่อป้าไป ใช้คลิกเอานะครับ อายุ แล้วก็ตรงไหล่ขวา มีเป็นรอยแผลแล้วก็เป็นไฝนะครับ submit มา อืม ป้า อย่านะป้า หนูขอทำงานราบรื่นนะ ป้า
I need to file the copy up front.
อ่า เก็บเอกสารมาได้แล้วครับ อ่า ทีนี้ก็เอาเอกสารไปที่ข้างหน้าใช่ไหม ป้าอย่านะ อย่าแม้แต่คิดที่จะลุกมานะป้า เอาเอกสารไปที่ข้างหน้า โอ้แล้วประตูทำไมไม่มีคนปิดเลย เออ อันนี้คือ อ่า ใส่ไป
Time to embalm.
ตรงนี้มีอะไรอีกไหมเนี่ยที่เราไม่ได้สำรวจ ไม่มีแล้วเนาะ ไปดีกว่า ป้าอย่านะป้า ห้ามนะป้า เออ เราคงตาฝาดเอง ขยี้ตาก่อน คืออะไรวะน่ะ หุยฟ้าผ่าด้วย เออ ทีนี้ อ๋อ กูต้า กูต้าดีไฮเมทานอล เราต้องผสมส่วนผสมนี้เหรอ เพื่อทำอะไรอ่ะ <gasps> เมื่อกี้มันคืออะไรวะน่ะ เดี๋ยวขนลุกเลย เข้าไปได้ไหม จะมีอะไรเกิดขึ้นกับเราไหม ไม่มีนี่ ไม่มี แล้วทำไมไฟมันดับล่ะ เปิดวิซี่ โอ้โห มาแนวมืดๆอีกแล้ว อันนี้อะไร นี่เราต้องใช้อันนี้ครับ เก็บมา แล้วไงต่อ เอาแล้วผสมยังไงอะใส่นี่เหรอ อ๋อ อ๋อ ใส่ไปครับ ก็จะได้แล้วอันหนึ่ง นี้ใส่อะไรอีก ฟอร์มาลดีไฮด์อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้คือ เมทานอล ตัวนี้ใช้ครับ นี้ใส่มา เฮ้ย โอ้ <laughs> ป้าญาติเยอะจริงๆนะป้า อะไรวะหน้าตัวอะไรวะ <laughs> เหมือนตัวในหนังเรื่องอะไรวะที่มัน ทาตัวขาวๆอ่ะ สมิเกิลเหรอ ว่าแต่ผมว่าเหมือนตัวนั้นมากกว่าแล้วตัวหนังเรื่องโกธโยมป่ะโอ้โห เดี๋ยว ป้า โอ้โหตัวดำๆคือยังรับได้นะตัวเมื่อกี้คือตัวอะไรมาแบบไม่ได้ทันตั้งตัวเลยอันนี้เราได้แล้วนี่เราไม่ใช้แล้วอย่านะอย่าโผล่มานะขอร้อง อ๋อตัวนี้ใช้ครับ ใส่ไป เอออุ้ยเสียวว่ะ ขาดอะไรวะเนี่ยกูต้าดีไฮ เอ้ยกูต้าดีไฮอยู่ไหนเนี่ย นี่เปล่า อ่าได้แล้วครับใส่ไป กูต้าดีไฮเย้ แล้วก็เปิดเครื่องใช่ไหม ทำไงต่อเหมือนว่าเราต้องเปิดเครื่องใช่ไหม ไฟกระพริบ ต้องผ่าศพเหรอ ฮะ ใช่ไหม เดี๋ยวผมขอดูที่สว่างหน่อย อืมเหมือนว่าเราต้อง ใช้มีดในการผ่านะครับแล้วก็เอาตัวอะไรไปเสียบหรอ ตัวนี้หรือเปล่า เก็บมาก่อนน่าจะใช่แหละ อันนี้มันจะ อะไรกันไม่รู้ โอ้เสียวว่ะ เสียวตัวนั้นจริงๆไกลเก็บมาไม่รู้ว่าใช้อะไรมั่งเก็บมาให้หมดเฮ้ย ผ่ายังไงเนี่ยป้า หนูขอผ่าหน่อยนะ
I can't, I can't use that here. I can't, I can't use that, I can't use that here.
เดี๋ยวก่อนยังไง คือยังไง นี่เหรอใช้ผ่าอุ้ยอุ้ย อย่า เฮ้ยอย่าโอ้โห ป้า ป้าไม่ป้าเข้ามาให้ผ่าก่อน คืออะไรวะเนี่ย แล้วดูตัวนั้นมันจ้องมองไม่หยุดเลยครับตาแดงโพงเลย ต้องเดินไปหามันเหรอเฮ้ยโอ้โห ป้า โอ้ไม่เอาแล้วหนูขอลาออกหนูขอกลับบ้านเถอะอะไรไม่รู้เนี่ย ป้าเข้ามาเร็วป้าข้างนอกฝนมันตกเข้ามาเร็ว หนูให้อภัยแล้วผ่าแบบอยู่ข้างนอกได้ไหมป้า แล้วตรงนี้ประตูปิดคืออะไรวะเนี่ย เฮ้ยมีอีกตัวครับ อ๋อป้ามองมาตรงนี้ เฮ้ยเราต้องให้มันเออ แล้วไงหุ้ยประตูล็อก เฮ้ย โอ้ยมืดไม่เอา ไม่เอาปิดปิดสิ วิมีสัญลักษณ์เป็นสัญลักษณ์แห่งซาตานเหรอ ฮะ ฮะ No no เสียงดีดนิ้วเรียกครับ No ไม่ไป ต้องไปใช่ไหม ฮะ เฮ้ย เออ มาโผล่ที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวคืออะไร อุ้ยมีเสียงอะไรด้วยไม่รู้ครับ ต้องเดินไปทางไหนอะ ตอนนี้เราแบบหลอนสุดๆเปิดได้ไหม
Miss Owens?
What?
มีประตูเต็มไปหมดเลยครับ
They've done an increase for you, so that's three hundred milligrams now.
ตรงนั้นเหมือนจะเป็น ห้องอะไรสักอย่าง
Uh, let me know if you have any questions, okay?
เราต้องเดินตามไปใช่ไหม
Thank you. Much.
อืมเป็นโบสถ์
I don't care about
นี่อะไรเนี่ย
I don't want to be here without you.
เป็น
Please, just...
เหรียญตาอะไรสักอย่าง
I love you.
เก็บมาได้ไหม เก็บไม่ได้อันนี้เป็นภาพ อดีตของเราเหรอ อุ้ย สัญลักษณ์อะไรสักอย่างอะ คืออะไรวะเนี่ย เฮ้ยเราต้องไปทางไหนอะ เดินตรงไปแล้วกัน ห้องนอน
I'm sorry.
เฮ้ย เฮ้ย
You killed him.
เอ้าเราผูก เราผูกคอตาย คืออะไรวะ ไปเกียบมันเป็นเหมือนภาพ ใจอดีตมันเป็นภาพในอดีตที่เหมือนว่าเราเคยมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างอะเหมือนเราจะทะเลาะกับแฟนเหรอ โอ้ยป้าป้ายังอยู่ใช่ไหม ป้า ป้าชี้ไปทางนู้น เดี๋ยว เดี๋ยวนะป้าเดี๋ยว คือไปโหลดเห็นชัดเลยเมื่อกี้ ปิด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 ก่อน ป้าชี้ไปทำไมมันมีอะไรป้า ฮะตรงนั้นมันมีอะไรบอกหนูสิ โอเค ถ้าป้าอยากให้หนูไปหนูก็จะไป เดี๋ยวก่อนฮะ ป้า วิห้องผ่าศพหายไปแล้วครับเสียงกระซิบข้างหูเต็มเลย เสียงกระซิบข้างหูเต็มเลย วิมีสัญลักษณ์ไม้กางเขนด้วย เออ คืออะไรวะเนี่ย ฉันอยู่ที่นี่ โอ้โห คืออะไร คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมพร้อมที่จะตกใจกับผมหรือยัง ผมว่ายังไงก็จำสแกร์ มา หนึ่ง สอง ไป เออ คืออะไร เออมีขยับไปด้วย เฮ้ย โอ้ มาแบบ เอ้ย คืออะไรวะเนี่ย ป้า ให้หนูผ่าศพให้ป้าดีๆเถอะ เนาะ อย่าให้มันยากเลยป้า
I can't, I can't use that here.
ผ่า ได้ยัง หนูขอปิดประตูได้ไหมเนี่ย สุดหลอนเลยว่ะ
I
ฟ้าผ่าอีกแล้ว วิผ่ามาแล้วครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้ ใช่ไหม
I'm missing something.
ตัวนี้ แวก
That's not it.
แล้วไงต่อ แล้วก็มาแล้วนี่ ต้องเอาอะไรไปนี่ไหม เอาเนี้ยเหรอ
I already have I already have one of those.
ตัวนี้ เอ้ย คือยังไงอะ เปิดเครื่องได้ไหม มันต้องต่อสายตัวไหนก่อนไหม ตอนนี้คือในตัวเรา อ๋อ เหมือนให้เอาอะไรไปต่อ ต่อกับที่ปั๊ม ผมรู้สึกว่าปั๊มจะเป็นตัวเนี้ย สาย
That's not it.
ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวนี้ <laughs> ป้า หนูจะทำให้ถูกค่ะ เดี๋ยว คือ เดี๋ยวก่อนนะ ป้า
I, I, I already have one of those.
โอ้ย ป้าทำไมต้องกวนหนูตอนทำงานด้วยเนี่ย ฮะ ป้าให้ใช้อันนี้ใช่ไหมล่ะ ฮะ ที่ป้าอยากให้หนูใช้เนี่ย ใช่ไหม หนูจะได้เก็บมาไง ถ้าป้าอยากให้หนูใช้แล้วก็ หนูจะได้เก็บมาให้ป้านะ ป้าเปิด เปิดให้เราครับว่าต้องใช้อะไรบ้าง อ๋อ ป้าหวังดีนี่เอง แล้วก็คิดไปไกล เออ ไฟกระพริบอีกแล้วครับ ท่ออะไร
That's not it.
เสียงอะไร คุณผู้ชม <laughs> ผมไม่กล้าออกไป มันมีเสียงอะไรอยู่ไม่รู้ครับ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เออ ใครเปิดเล่า ปิด เปิดเองได้ไงอะ ท่ออะไรอะคุณผู้ชมเดี๋ยว ท่อนี้เหรอ เนี่ยมันมาต่อตรงเนี้ย ท่อ เราต้องหาท่อนะ มีไหมมันก็ไม่มีนี่ นี่เหรอ ไม่ใช่มันหยิบไม่ได้คุณผู้ชม นี่หรือเปล่าฮะอ๋อ นี่เปล่า พี วี ซี Tube น่าจะเป็นตัวนี้ครับ พี วี ซี Tube
I can't hold anything else. I can't hold anything else.
เก็บไงได้เนี่ย เฮ้ย เอาอีกแล้วนะ มันมาอีกแล้วครับ โอ้โหกำลังตั้งใจหาท่อเลย อะไรวะเนี่ย อย่านะ อย่ามาอีกนะ เฮ้ยเมื่อกี้เราหยิบมาแล้ว นี่
That's not it.
ไม่ใช่เหรอ ตอบก่อน มือเราเต็มครับ นี่ไง เอามาได้แล้วครับ ทีนี้ก็ เดี๋ยว เดี๋ยว กดผิด โอ้ยลนหมดแล้วกลัวไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวสีขาวว่า ป้า ป้าจะเอาอะไรกับผม เออ ป้าอย่านะป้า ตัวสีขาวอย่ามานะ <laughs> ต้องเสียงดังเข้าไปครับ ไม่งั้น อุ้ย เลือดไหลออกมาเต็มเลย ไม่ดีแล้วแหละ ไม่ใช่เรื่องดีแล้วแหละว้าย <laughs> จะดูว่าประตูหน้าต่างมันปิดไหม เฮ้ย ใครมาแอบมองมันเนี่ย เดี๋ยวทำอะไรต่อ ต้องรอใช่ไหม อุ้ย อุ้ยเสร็จแล้วครับ ดูดเลือดออกมาหมดแล้ว อ่า แล้วอุ้ยระแวงหลังเลยวะ ไม่ <laughs> รู้จะระแวงทางไหนแล้วเนี่ย เออ คือ ให้เอาท่อออกเหรอ อ่า ท่อออกครับ อย่านะ อย่านะ พอกดเข้าป้าทีไรที่แบบหลอน เก็บไปก่อนสิ เก็บไปก่อน เก็บไปก่อน เสียวไอ้ตัวขาวอ่ะ คือเหมือนว่าเราต้องทำแผลเหรอ ทำแผลนะครับ แล้วก็ใช้เป็นตัว cavity อะไรสักอย่าง เหมือนเราจะเห็นอยู่นะตัว cavity ตัวเนี้ย มาปิดปากแผลคุณป้ากัน อ่า ได้แล้ว แล้วก็โหต้องใช้เดินถอยหลังอะ คือระแวงแค่ไหนอะ ไม่รู้จะระแวงทางไหน ทีนี้ก็ใช้เป็นตัว เอ่อ เป็น receiver bag เอาไปใส่ cavity เหรอ receiver bag ตัวนี้ปะ ถ้าจำไม่ผิด อ้อ ตัวนี้
Can't hold any, I can't hold anything else.
เก็บมา เฮ้ย โอ้โห ไม่จ่ายค่าไฟกันหรือไง ต่อไปก่อนสิ เก็บตัวนี้มาก่อน แล้วก็มาใส่นี้ ใช่ไหม อ่า แล้วไงต่อ พอเอาไปใส่ตัว cavity เสร็จแล้วให้ให้ใช้เป็น trocar เหรอ ไอตัวเข็มฉีดนะนะ ตัวนี้ใช่ไหม อ๋อ นี่ไงเราจำได้ครับ เรามีแล้วนี่ อันนี้ drop ไปก่อนแล้วกัน <laughs> มันเกะกะมาก ทีนี้ก็มาฉีดเหรอ อ๋อ นี่ไงได้แล้วครับ ฉีดเข้าไป เอ๊บแค่นี้ เฮ้ยเฮ้ยอ๋อ อันนี้คือกำลังฉีดครับ เฮ้ยโอ้โหต้องใช้เวลาด้วยนะ <laughs> อันนี้กำลังฉีดตัว cavity fluid เข้าไปใช่ไหม เอาออกมา ฉีดอีก อ่า ต้องฉีดทั่วๆครับ คุณป้า อย่าแบบเส้นกระตุกนะ เมื่อกี้ก็โชว์เส้นกระตุกทีแล้วนะ อยู่ดีก็ชูแขนชี้ไปทางนู้นเฉย ผมกลัวแบบเนี่ย ผมว่าต้องมีอะไรรอเราอยู่แล้วแหละ <laughs> ต้องมีอ่ะ ไอตัวขาวต้องมางานเนี้ย
There we go.
เรียบร้อย แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ <laughs> ต้องเช็คก่อนนะครับ ต้องกวาดสายตาก่อน อ่า แล้วก็ไปที่ปั๊มเพื่อทำความสะอาด ใช้เป็นตัวอะไรอ่ะ เออเออใครเคาะประตูฮะใครเคาะประตู เดี๋ยว ตัวนี้แน่เลย ตัวนี้ครับ ทำความสะอาดปั๊ม เดี๋ยว มาที่จุดปลอดภัยก่อนนะ อืม ทีนี้ก็รอปั๊มเสร็จแล้วก็ โอ้ย quest สุดท้าย ให้เข็นคุณป้าไป เก็บที่ห้องเย็นเหมือนเดิมนะครับ
All right.
เออ ไป ไปก็ไปคุณป้า ไป อย่านะ อย่ามีอะไรอยู่ เฮ้ย
The door is open.
ป้าเป็นไร อะ
The four seals have marked my coming.
อุ้ย
The halls of Satan echo.
เฮ้ย นี่ไม่ใช่ตัวป้าครับ มันมีสิงซาตาน เขาสิงอยู่ แล้ว
Not even one sigil.
เออ
Can my name be so vile?
มันมีปีศาจอยู่ในตัวป้าครับ คืออะไรอ่ะ
I bear no mark. I suffer no bondage but this rotten, weak, pathetic corpse.
เสียงของปีศาจครับ
Look at me!
อุ้ย อุ้ย มันให้มองมาที่มัน
Look at this pit of flesh I am service
ไม่เออ เออ โอ้โห ป้า ป้ายิมนาสติก
Body is no longer mine.
เออเอออ้าว
I have my price.
แล้ว อย่าบอกนะ อุ้ยมีมือขึ้นมาครับ นี่ไงซาตาน ขึ้นมาแล้ว อุ้ย โอ้โห ตัวเบลเลอร์เลย jump scare แน่ อุ้ยเฮ้ย <laughs> ตกใจนิดนึง แล้วจบแล้วเหรอ อืม จบแล้วครับ ขอบคุณสำหรับการเล่นเกม The Mortuary Assistant ในตัว demo นะ ก็ในเรื่องนี้เป็นเรื่องของ Rebecca Owen นะครับ เฮ้ย น่ากลัวอยู่นะ คือเดี๋ยวมันมีฉบับเต็มมาใช่ไหม แต่เราจะไม่ได้เล่นเป็น Rebecca แล้ว Rebecca น่าจะตุยแล้วแหละ <laughs> ก็เป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับเกม The Mortuary Assistant สนุกกันไหมครับ โอ้โหผมนี่หลอนมากเลยแบบ ไอตัวสีขาวอ่ะ คือแบบ <laughs> คือโคตรหลอนน่ะ คือระแวงไม่ไหวแล้วทั้งข้างหน้าข้างหลังอะไรก็ไม่รู้ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าใครชอบเกมแนวสยองขวัญแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็เพียงพอไว้สำหรับแค่นี้นะครับ เกมหน้าจะเป็นเกมอะไร รอติดตามรับชมกันนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย